ลูกชายไปไหน
ตาเหลือแจ๊ดมา
หางตา อืม
สวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดีป้าลุงไหมลูก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สวัสดีป้าลุง
เออ เป็นได้เมื่อคืนนี่นอนแช่น้ำบ่
บ่ได้บ่ได้ก็ก็ว่าบ่หัวกระโยดอยู่ได้คืนนี้ป๊อกป๊อกมาแถวนะแถวบ่อนนอนนะ
อืม
ห้าชุนก็ไปเบิ้ง
ไปน้ำเบิ่งนะเพิ่นไปใส่หน้าแล้วบ่เห็นแล้วก็
ชุนก็ได้ห้อย พังเด้อเพิ่นมาเห็ดเตียงอันนี้ตันทางรถเข้ามา
อีหยังอันนี้นะมีดอีหยังคือมาถิ่มมานี่
เออ
เพิ่นสิได้ถอน
ตะกี้เพิ่นก็
พังนะหันบ่
นี่เด้อเฮ้ยอัน
นี่แล้วก็หาเขาตารางคือหุ่นเห็นแล้ว
อันนั้นนะเฮ้ย
มาเบิ่งห้องน้ำก่อนฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ได้สั่งว่า
เออ
นี่อันมุมหลังคาน่ะหกหกเมตรจุดจุดแปดสิบใช่ป่ะแล้วข้างนอกมันสองเมตรห้าสิบสองเมตรห้าสิบสองเมตรสิบสามห้องหนึ่งสองสาม
กูต้องว่าสองเมตรห้าสิบนะมันแคบโพดกูอะ
ห้องละสาม แคบ
เออบัดเธอมาหามาเธอมามาวัดอีกเนาะ
บ่แคบบ่บ่แคบสามห้อง
ห้องทางหน้าอันตัวหนึ่งเนี่ย
มึงเบิ่งนี่เนื้อที่มันให้มันได้บ่ห้องละสองเมตรห้าสิบนั่น
เออยังบ่พี่ยังบ่ทันเออเอาขู่เอาทางอะไรเข้ามาในห้องน้ำบ่เนาะ
เออเวลาอันเดี๋ยวทายแล้วกูเอาผิวเข้าไปตะละสับละไปปูนออก
ได้ใส่ห้องน้ำ
มันได้บ่ห้องละสองเมตรห้าสิบนี่สามห้องนี่ไอ้ตุ้ยน่ะเราย่านมันได้ไปหมั่งลังน่ะจังว่าเราเฮ็ดอันนี้
ความคิดกูนะ ความคิดกูน่ะอยากเฮ็ดแต่สองห้องก่อนตัวเสาทางหน้าไปแล้วจั่งทีหลังก็ได้
เฮ็ดแต่สองห้องเทิบนี่
แม่น พอเฮ็ดแล้วแล้วก็ขึ้น หามื้อขึ้นแล้วก็ขึ้นมาอยู่นี่แล้วก็ม้างตัวนั้นแล้วก็เฮ็ดออกต่อ เข้าใจไหม ใช่ เออ มันก็บ่ได้รั่วปานใดแล้ววะ
ก็ว่ามันหัวอันนี้อยู่ได้ของตัวขนาดกองตัวกอง
อันนั้นเขาว่าน่ะไม่รู้ว่าว่าแบบเอออันที่ทอดแม่มันว่ะ
เออ <laughs> มันก็เว้าเป็นเนาะ
ว้าวได้กันอยากว่าคันว่าเพิ่นเว้า
เบิ่งยามมานั่งพี่เด้อ
สบายดีแม่นางเดือน
เฮ้ยามมา
สบาย
สบายดีปะ
นั่งพี่
ดีแล้ว
ลุงเด้อ
อ้าวพี่น้องยังบ่ได้คุ้นเคยกันเด้อ
อืม
เชื่อมาอยู่เรื่อยๆกัน
เจ้าเอ๋ย อืม
นี่นี่ขีดมัน
ยังบ่ได้คุ้นเคยกันน่ะหากมีแอบแนมอีกได้
เด้เด้เด้ขีดมันเลย
อืม
ขึ้นเด้
อืม
พากันกินข้าวยังมื้อเช้าน่ะ
เช้านี่บ่อันอิหยังวะอัน
เต๋า
ปลากระปกแน่
โอ้ย
แล้วก็
ช่างมึงเด้อเต๋าเอ้ย
หิ่งบ่
อุ้ยเตียงยังบ่แล้วซ้ำบ่ได้ตอก
หึ พังสินี่นะ
ฮะ
พังบ่
ยังบ่ได้ตอกเออเพิ่นอันนั้นไว้ซื่อๆมั้ง
พังกับเพิ่นสิได้ขุดออกแล้วเพราะว่าทางรถได้นี่
เพิ่นอันนั้น
ทางรถเอาหินเอาทรายเข้ามา
เพิ่นว่าอันนั้นแล้วเพิ่นสิหามเขาไปนั่งวางแต่ว่าตอกนี่ยังบ่แล้วนี่ไปจังว่าไปนำหาแล้วไปเห็นไข่หน้าไปนำ
เออ หันละก็ว่าขอเด็กหน่อยไปไทยหน้าเด้อพี่น้องบ่อยู่
คือเฮ็ดมาน่ะบ่แม่นบ่
มาแล้วไปอีก
ไปอีกละ
เออ ของไทยให้เรียกวันนี้แล้วก็พักผ่อน ตรงเลยสักสองสามนาที มันยาก
มันได้อยู่ มันกลัวอยู่สองเมตรห้าสิบนะกูว่าเอาสองเมตรเจ็ดสิบของ
จึงไทยกับปูใส่กับปูกับปูมาฮะ
ข้างหน้าแต่งสองเมตรห้าสิบ มันต้องกวมตัวนี้อยู่แล้วข้างหน้าห้อง
บ่เฮ้ยกวมบ่
แม่น
เพราะว่าเราว่าสิเอาชายคาตกห้องน้ำ
เออชายคาทางนั้นนะตกฮะฮอดหัน หรือว่าชายคากวมห้องน้ำเลยบ่เพราะว่ามันสิสูงได้มันก็จะอยู่สูงกว่า
อืม กวม
เออ
กลัวกลัวกลัวเอากวมเลยกลัว
อือ
อือ
เดี๋ยว
เราต้องประหยัดเนื้อที่เอาหั้นแหละ
เข้ามาก่อน น้องเต๋า เต๋า มานั่งสิเอาน้องมานั่งสิ มานั่งข้างหน้าพี่ลูก
มามา
ไอ้เต๋ามานั่งสิ
มาที่เต้า
เออบาทเนี่ย ยังบ่ได้คุ้นเคย
มา
ดาวผมปิดหน้าปิดตาเถอะดาว
อืม
อาย
เรื่อยมาแล้วจะว่า
เต้า
พากันกินข้าวกับหยัง
เรา ก็สกป้อง
อืมตอนเพลเด้อจ้ะ
มึงคันเงินเข้านะเอามาไว้ให้เขาเด้อ
เออโอเค
ค่าไฟนะ
ปลูกผักหยังก็แต่งอันนี้นะ
จะได้ไฟเข้ามา
ผักปัง
พักอันเออผักปังเอาน้ำเหนียวเต็มสั่งเกลือ
อื ม
ทางนั้นก็
แม่แวะมาหาลูกชายหญิงพี่น้อง
อืม
ก็สิหยิ่งหลายเติบ ดีแล้วที่มันบ่รั่วปานใดนะ เซ็ตว่ะรั่วคักคัก
มันหยดนั่นแหละมันหยดปับปับเยอะ
อุ้มได้แหละค่ะไปไปไปกินขนม ให้ให้เลย
อ๋อบ่ได้กินดอกขนม
ให้
อ่า
ให้ ให้
อืม
เจ้า
อืมให้แล้วถิ่มตัวลง
อืม
อืมให้ไหม
หายก็ตก อืม มันแอบแนมเบิ่งกูอยู่นะตอนกูอยู่เทิงเรือนน่ะ
อืมย่างมากก็เอิ้นก็เรียกไปเบิ่งอยู่
กูเอิ้นใส่มันน่ะ อืม เออคิดฮอดอีแม่มันว่ะ
ตะ
คนคน
ไปเฮาย่าง
สัง
หลายๆนะ
ไปใส่ไห้แล้วบ่ได้
เขาถามว่าคนหลายๆมันเป็นหยังคือบ่ปากบ่จริงอายมันว่ะ
อืม
อ้าวนอนยังบ่
เป็นตะสัง
เออมึงดูคนหลายๆมันคือบ่ปากบ่ติงมันว่าอาย <laughs> โอ
อายอยู่นะ จัก๊
ยมันรู้จักเว้าเนาะ
เนาะเต้า อยู่เพื่อนเท่าหนังนี่เปเฮาถาม
มานั่งพี่ลูกไอ้เต้ามานั่งทางหน้าพี่นั่งเคียงกันกับเอื้อยพี่เร็วๆเร็วๆมานั่งทางหน้าพี่
อายยังเด้
มานั่งพี่เอาน้องมานั่งนำนี่เอาน้องมานั่งนำ
บัดคน
ลิ้นน้ำหมูกันหมูตีน่ะบ่ไห้ได้
บัดคนบ่หลายผัด ดื้อ
เออเออครับเออ
หาม มานั่งพี่ลูก
โดนตี
เอามันมานั่งพี่บักหน่อยนะ
พี่ลูกมานั่งที
เอามานั่งเคียงกันพี่
อ่า
อืม
ตึม
พี่มานั่งที่แดนเลย
พี่มานั่งจอนแข่งพี่ หลายคนคือบ่ปากบ่เว้าอาย เออ มันเว้าเป็นมันรู้จักเบิดหั้นแหละมันหั้งบ่ปาก
ไปเมื่อน้ำสาว เมื่อเมื่อแล้วสาวสิมาส่งไป
อ่าลูกขี่รถไปเที่ยวบ่บ่อยากไปบ่
ไป อืมอืมจับก็บ่ให้จับ
อืม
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 หึน
ทามือแล้วนะเฮ้ย
ค่อนเขียวเด้ หึนเด้
อุ้ยเอว ทวงน่ะ
แอบหัวติ
ไปเลยกะห่วยเว้าแล้วบัดนี้ผู้เดียว
อืม
อืม
บัดนั้นคนบ่ร้ายน่ะขี้ดื้อคือหยัง
<laughs>
สมมุติเพิ่นลิ้น
ลิ้นก็อีมิวอีลินะเอิ้นอีลิอีลิเอ้ย
แวะมาหาลูกชาย ลูกชายก็ยังอายพี่น้อง
อืม
จักสิแม่นจักมื้อแล้วยังอายอยู่ น้ำใสแล้วบ่น้ำ
ไปแหละค่ะ
เบิ่งน้ำก่อน บักขอดมันมายังวะ หึ เออ ฝนตกก็บ่ขุ่นเนาะ เขาเจ้าแปลงอะนะ เหมาะ มา อันน่ะ เอาอันถังน้ำเข้าไปไว้อยู่ห้องน้ำพู้นก็ได้ ไปอาบอยู่ห้องน้ำ
อืมบัดนั้น ทุกคนเวลาเขาห้องน้ำเนี่ยสูบถิ่ม
จะแม่เอาไฟเขาก็ติดได้ให้ดอกบ่นะดอก
อ่า
อืม มันจั่งสิบ่เปื้อนลงไป อั่น ดินเขาเจ้า
อืม
อืม
ไฟก็ถามพี่อ้ายว่าแล้วอาทิตย์หน้าบ่
นั่น
ฮะ
ทีมม้างมาแล้วมึง เออ
โอ้ยกลายมายังคุณ
เออ มาเบิ่งสิมาเบิ่งในนี้
เออมาเฮา
อ้อคือเก่งแท้
ประวัติบังดูมันได้บ่
เต๋า
ห้องละสองเมตรห้าสิบ
ไอ้เต๋า เว้ากับมันดูนะ ว่าสิ
เต้า เต้า เต้า
เว้ากับมันดู
โอ้ย
มันอายบ่ห่า
เออมันอาย
ถามมันเด้อ น้องเต๋ามาหาอีพ่อแล้วลูก หยุด เอาเอา มาเพิ่น
เออ
นั่งลงนี่
บ่ได้ไป
นั่งลงเฮียงกัน
เงินทองก็บ่มีไปอยู่
นั่งลงเฮียงซื่อๆเบซ่าลง
จ้า ไปตายยัง
โอ้ยบ่ได้อุ้มไปไสดอกนี่นั่งอยู่ซื่อ
เอ๊ะ
โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเขาไปเป็นจั่งซี้
เอ๊ะ หึนนะจ๊ะกักกักหึน
อ้าวดูโซ
มากองแกขี้แล้วจักบาท
อืม
หึน
เต๋า มันแล้วมันเว้าเป็นคือหยังนี่ได้โอ๊ย
สบายดีพี่น้อง
เอา ทานี่โผล่มาแต่ไซซู
มันมาแต่ไสสู
สบายดีพี่น้อง
อ้าวมีแต่สนี่ป้าดพี่น้องสามโตสี่โตสู
ป่าย่างพี่น้อง โอ้ยได้เตียงนั่งใหม่เย็นดีนะกัน
สบายดีป้า เห็นแน่
บุ
นี่
นะ
ป่าบุดงมาสูนี่
มีแต่ผู้ไปตาเพลงเนาะลูกเขานี่เนาะ
โอ๊ยบ่เอาไปไสดอก
ได้เตียง อันเลี้ยงมาทางนี้ด้วยค่ะหน้าตา
อืมมึงดู
เฮ้ย
น่ะ
สู
ตอนนั้นนั่นสองคนเนาะตะอุ่นเนาะคนละคน
เออสองคนตะลุมไปดำน้ำซะหน่อยนะ
อืม อืม
มีบักนั่นกับอีนี่
อืม
อันนี้ได้ไหมเนี่ย
อืม
ทำไมพ่อเชียร์
โนดเสี่ยวมึงซะบ่ มึงเคลียร์ดู
อืม มึงไปเคลียร์ทักทายไปเสี่ยวมึง
เครียดมานางเครียดทักทายอีกเป็นอะไรเฮ้ย
อืม เอา สุมาไปลุยอิหยังมาจะว่าเปียก
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
โอ้ยลุยน้ำมาเด้
นี่นะ
นี่นั่งดีๆนี่
ในพาย
เออไปพายยังดีเนี่ย
ในพายเขาเจ้าขนาด
อืม
อ่ะนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ
บ่ได้พายหยัง
อืม
พี่น้องมึงลูกกุมกันเนาะจะสอนได้
เอาเอาเอาไป
อ๋ออือโอ้สิได้อุ้มเมื่อไหร่แล้วนี่คะแนนนี้
ผู้นี้บ่จักเจ้าอันเอาลงอันนั้น
อืม
เออ
อ่
อืม
วันนี้แล้ว
แต่แพงแต่แพงเนาะ
าอ่ะยิ้มใส่กล้องมาครับยิ้มใส่กล้อง
อันเยี่ยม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 ก่อน
บ่แนมกล่องเลย
อ้าวผู้นั้นน่ะผู้กกบ่เฮ้ย
อายคันเมื่อแล้วก็ว่าผู้เดียวใส่
เอฟซีเอฟซี
บ่แม่น
อันเด็ผู้โคกจะมันอยู่ใส่อยู่เฮือนเฮือน
อย่าหายกูด้วย เอฟซีอย่าหายกูด้วย
ซ้ำนี่แหละฮะ
มากอกอย่างฮีด
จักสิย้านหยังนี่หำเอ้
ย่านบ่คือบ่ควรมาแล้วมันเว้าเป็นเป็นเว้ากับเขานะมันว่าอายมันว่า
ย เออ อื ม แล้วซะเอ้ยผู้หนึ่งนะลูกตัวน่ะ
พูดนางกินข้าวเทิงอีใหญ่มีซ้ำนี่แหละนี่น้อย
เอออยู่เทิงผู้ เต็งคิดว่าโตน่ะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อแต่เก่าต้องไปเลี้ยงงัวเต็งเห็นอยู่เสี่ยวเลย
โบ มันยังไปบ่ได้นะมันบ่มีเงินมีหยังหั่นเด้
อีเสี่ยวเอ้ย
เที่ยวเที่ยวถูกยากเลย
เออเสียทุกอย่าง
ถูกยากมันก็ดีเลยเต็งยานถูกง่ายคือเต็งนะ
เออ
เอา
เอาถูกง่าย
ทุกง่าย
ถูกง่ายและแป๊บเดียวหนึ่งได้
ยากหลายคน นะ
เอาหันหน้ามาเฮ้ยมันด่านกู
หาหนามมันน่ะละ
โสเด้
อยากหัวนะฮะนะ
ไอ้ตัวนี้
อืม
อันนั่ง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 
นั่งนั่งเต้านั่งยิ้มกล้องยิ้มกล้อง
นั่งดีๆนั่งดีๆเยี่ยมดูเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
บ่ได้
เยี่ยม
มันอายบ่แล้วแล้วมันเว้ามันอาย
โอ้ยบัดเมื่อเบิดแล้วเว่าผู้เดียวเลย
ไหน
อืม
แนมอยู่เด้
เต้ามึงน่ะสิหัวงอแล้วเต้าเลยนะ
อันนี้นะผู้น้อยเนาะ
เออผู้น้อย
หัวฟู
จักปีเลยผู้น้อย
อืมมันสิหัวฟูๆงองอ
ส่ง
สู้มายังเกาะ
มาหาลีน
ส่งปีปลาย
บักขอดมายังกูเห็นบักขอดกลายไปบางที
มันกลายไปทางใด
จักไม่ได้นัดไม้เลย
ทำกินน้ำห้อยเลยบ่
เมื่อกี้นะสร้างหามาเบิ่งเนื้อที่แล้วก็มาวัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกะมื้อวันที่วันหยังเกาะวันพฤหัสวันพฤหัสสิเคิงแล้วก็สิเฮ็ดหยังมีเฮ็ดหยังอีน้อย
เจ้บันเฮาลงมาเขาเจ้าพอจะกินแป๊บสอบซี่น้ำแข็งแน่น่ะเขาขอยืมเงินเจ้าเนี่ยเขาผมมีเงินมา มาให้คนงานเขา
ให้คือพอป่ะ
ทีมงานหม้างเฮือน
มันได้หลายเขาก็ซื้อฮอตเบียร์อยู่แล้ว
มีภาษาบาทเลยไม่มีเงินกี่ภาษาเลยดิ
เอาสิ
เอากะ
ขาย
บัตรเฮาลงมา
น้ำกับแปดพันสองขวด
น้ำแข็งเป๊ปซี่สปายขวดใหญ่
น้ำมาสองขวดน้ำแข็งห้าพันแค่นั้นแหละกิน
เออ
อีนี่เสี่ยว
ประหยัดประหยัด
บัตรบัตรเฮา
น้ำ
อีนี่
ลงมา
เป็นเสี่ยวกันกับแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ย
เออประหยัดสื่อสารบ่
เอา
เป็นหมู่กันแต่ข้าวยังน้อย
เออ ตอน
ถ้าบ่าวมีเวลาจะลง
พุ่นแหละ
น้อยๆ
ตัก
หาของบ่มี
เนาะ
น้ำใส่
มึงก็จื้อเสี่ยวมึงอยู่
จื้อเบิดแม่น้องกิ๊กบ่เคยลืมหมู่ใด
แม่นติ
บ่เคยลืมไผ
อืม
เออเรื่องจริงโลด
เห็นเขาอยู่
สองพันเออนี่แหละ
เอานี่แต่พูดนะว่าว่า
เขายังบริ
กู
ไปแต่ง
ส่งสลิป
เอาเงินหน่อยให้ละซ้ำ
เสี่ยวเจ้า
สู้เว้ายังส่งซ่อนนะฮึ
ว่า
บ่
ที่ว่าดังนะ
อิหยังคือส่งซ่อน
นี่ได้เลยอะ
เงินห่างเงิน
บ่
เอามา
เรื่อยยัง
เศร้าบะ
สุดของนางซันนี่พี่น้อง
โอ้ย ขอบคุณหลายๆไม่ต้องขอบคุณละสาวขอบคุณหลายๆละสาว
สนี่แบบมันเปื้อนมันเปื้อนลายสนี่ก็เลยใส่ไปตามส
ว่า
ซันนี่คือบ่ไปดำนามื้อนี้นะ
นี่
นี่บ่ได้ไป
หาไปอีก ดำหน้าไฟ
นาเจ๊หนวดหั้นน่ะดำสิตายสิยัง
ไอ้หนวดโลก
ตัวสองพันน่ะ
อยู่ผู้เดียว
โลกกาว่าว้าวอยู่
บ่ได้ถือเงินออกมาถือเงินพันเดียวมาก็มาวงใดนี่
เมื่อวานนี่ไปดำเมื่อนี่บ่ได้ไปด
มีแต่กันซูอยู่ฝ่ายที่คือฟังมา
กลับมาใกล้ๆเลยละ
หมอ หมอหมอ อุ้มมันแหน่ลูกมึงน่ะโนด
กันยัง
มาพี่ลูกมาพี่แต่เย็นแม่นี่น่ะโอ้
อาย
อืม
เต็งอยากได้เลย
บัดอายบัด
พอตรงๆเลยหนาใหญ่เนี่ยเต็งว่าถ้าอยากได้ได้ไหมเอ้ยว่าอยากได้ผู้ชายอะไรได้ละบาท
อืม
เห็นลูก
หนาใหญ่เนาะ
อืม
มาพี่ละมาพี่มาพี่ดูลูก
เงินจะออก
หน้าใหญ่คือกูนี่บ่
มามาเลยลูก มาแล้วลูกหลานไว้ไว้บายพอควรมาหน่อยไว้แม่น้องกิ๊กแล้วมีแต่ผู้
มันโดนมามันหากันแต่ญาติแต่เช้า
เอ้า
เปลี่ยนมาในลูกเปลี่ยนมาในไว้ไว้
น้องเต๋าก็ปิดล้าง
เปลี่ยนมาพี่ลูก
บ่อยากได้ว่าเพิ่นจะเอา
ใส่
ป้าป้าป้า
เงินให้ซื้อนมน่ะ
ป้าเมื่อป้าเป็นน้องเลยบุ้มไอ้กิ๊กป้า
เออ
ว่าได้เพลงปิ่นมา
ไปไว้ไว้ ไปไป
พอได้บ่เป็นมาแล้วเสียมือ
มาปีนปีนมาให้อุ้มมึงลูกบาทหนึ่งลูกมาให้แม่อุ้มมึงลูกพอมีควรมาไว้ไว้ไว้
โอเค พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็ ปล่อยให้ชินี่อยู่นี่ก่อน
พอควรมาจากได้ผู้ชายเด้
จักชินี่มาหยัง
เห็นได้สิได้อันนี้
อืออือ
เนาะ
แม่น้องกิ๊กจะได้ผู้ชายพี่น้องอาย
สะอ่อนลูกเขาเจ้าน่ะหนามุ่นมึงคุ้งมึงขิงเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ตาแพงอยากได้ลูกชาย
เบิ่งแม่มัน เบิ่งหน้าแม่มันเด้อซะ
แม่มันบ่เป็นตาแพงบ่ได้แม่มัน
นายแม่แม่มนเยอะมึงโน่นน่ะแม่กันนะลูก
แม่มันบ่เป็นตาแพงลูกมันเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย
โอเค พี่น้องมาฮอดนี่ก็จากลาเพียงส่ำนี้ น้องสน
น้ำมันก็นี่นี่
ี
ฝากติดตามช่องน้องนาดได้เด้อ
ก็เว้ยยังอีกเขา
ขอบคุณหลายๆ
มันทำมาหากินเป็นว่ะอีนี่ อือ